ช่องชมพู่โกโก้ทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมในไลน์กันนะคะนี่คือเขาแชร์ส่งมาให้เราเรียบร้อยแล้ว โอเคเราก็มากดเลย โอเค ตอนนี้มันก็กำลังดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเราข้าม ตอนนี้มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เรากดไปที่สีเขียวนั่นเอง กดไป โอเค แล้วก็กดเกินเลย เอาไก่แล้วกันนะคะ อ้าวเนื้อหมูเหรอ โอเค2 กิโลแล้วกัน โอเคติดตามนะคะ หาตามได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ค่ะ โอเค คลิปนี้แป๊บเดียวนะคะ บ๊ายบาย